สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ดาวพาเพลินนะคะ หลังจากที่หายไปนานเลย วันนี้มาอยู่กับน้องขาวอีกแล้ว น้องขาวที่น่ารักคิดถึงไม่ไหว โอ๊ยทำไมหันหลังให้อ่ะ หันหน้ามาหน่อยเร็ว โอ้ยเร็วๆไหนไหนอยู่ไหนมาเร็วหันหน้ามาหน่อยเร็ว หันหน้ามาสิคะ นี่อยู่นี่อยู่นี่เอามาเร็ว ไอ้น้องกาน้องกาเร็ว ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงที่สุดไหนไหนหันหน้ามาหน่อยนี่นี่นี่เอออยู่นี่นี่นี่ จ้าจ้า จ้าจ้า ขาว เมียว เงี้ยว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  เฮ้ยทำไมทำไมทำไมเออจะกัดแล้วจะกัดเอ้ยน่ารักที่สุดเลยนะ อุ๊ยอุ๊ย เอีย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว